ก็จากคลิปที่แล้วเราทำเป็นมัทฉะลาเต้ฮะ เดี๋ยวนี้จะมาทำมัทฉะปั่น ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม มัทฉะปั่นก็เราจะใช้ชาที่สองช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนส่วนตัวลาเต้เราจะใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะ ไปครับสองช้อนโต๊ะ อันนี้คือครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผมก็จะใส่สี่ครั้งครับผม ก็ถือว่าใช้เยอะนะ สองช้อนโต๊ะ เพื่อความเข้มข้นครับผม ก็เหมือนเดิมครับ นมสด แปดสิบมิลลิลิตร ก็เป็นนมชนิดเดียวที่ร้านเราใช้นะครับ ถ้าเป็นนมสดนะ เป็นน้ำเชื่อมอยู่ที่ ยี่สิบห้าครับผม ยี่สิบห้ามิลลิลิตร เมื่อกี้เลยนิดนึงครับผม ต้องเทไม่หมด แต่เพิ่มเติมจากสูตรลาเต้นะฮะ อันนี้คือต้องพึ่งนิดนึงฮะ นมข้นหวาน มันจะเพิ่มความหอมนวลมันขึ้นมาเล็กน้อยฮะ โอเคครับผมครับ นี่ก็พร้อมที่จะปั่นเลย ก็ เพิ่มอีกนิดนึงนะ ก็เรียบร้อยครับ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยฮะ นี่ก็ถือว่าเนียนแล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้ผงปั่น หรือว่าเขาเรียกผงผงเฟปเป้นะ รสชาติก็จะอร่อยแล้วก็แบบมีเนื้อสัมผัสที่แบบ มันมีความด้านชา มีความสักๆของชา ใช่ ไม่ใช่แบบเนียนแบบสมูทตี้อย่างนั้นนะ มันจะไม่ใช่แบบนั้นฮะ โอเค ตัวน้ำเชื่อมยี่สิบห้าเนี่ยกับนมนมจืดด้วยนมข้นหวานสามสิบเนี่ย คือถ้าทานเฉยๆโอเคนะครับ แต่ถ้าทานกับถั่วแดงกวนแล้วบางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกว่า ตัวตัวเอ่อมัทฉะจะมีความหวานนิดนึง แต่ถือว่ายังโอเคครับยังทานได้ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ความหวาน มัทฉะ พร้อมเสิร์ฟครับผมครับ อืม อร่อยครับผม แต่จริงๆถ้าใส่ผงแฟรบเป้ไปมันก็เนียนละมุนขึ้นมากันเนี่ยฮะ แต่นี่คือผมแบบด้านๆครับผม ประมาณนี้ครับผม มัทฉะ ก็สุดท้ายก็หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์ ก็ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ